ครับ สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่องยูทูบนักล่าเห็ด ซาแนลนะครับ ทุกแพลตฟอร์มนะครับ บ่ว่าจะเป็นเฟซบุ๊ก ยูทูบ ติ๊กต็อก รีล ครับ มื้อนี้ผมเองก็ว่างนะครับ บ่มีกิจกรรมเฮ็ดนะครับ ก็เลยออกมาเลาะป่านะครับเนาะ มาหาเห็ด เห็ดเผาะครับเนาะ ว่าสิได้เท่าใดก็รอรับชมรับลุ้นกันไปเบิ่งเลยครับ หน้าตาเห็ดเผาะมันเป็นแบบใดนะครับ เอามาเบิ่งนะครับ หมอกับเขามานะครับ ขามมูลมานะครับ นี่คือเห็ดเผาะนะครับ นี่ ดอกใหญ่ๆ เด้อพี่น้องนะครับ ดอกใหญ่ๆ นะครับ นี่ ในถุงก็มีนะครับ บ่ได้เอากะต่ามา เอาถุงมานะครับ เดี๋ยวผมเปิดถุงให้เบิ่งเนาะ นี่นะครับ อยู่ในถุงนี่ก็พอสมควรนะ ก็พ้อหลายนะครับ พ้อกำหนึ่ง มันเกิดบ่ดีปานใดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งวิธีมัน มันอยู่จั่งใดเนาะ พี่น้องเอามาเบิ่งเด้อ วิธีเห็ด เห็ดเกิดมันเป็นจั่งใดนะครับ เนี่ย เห็นบ่นี่ นี่ครับ นี่ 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 นี่นะครับ นี่เห็นบ่ เราจะเคลียร์ออกนะครับ มันจะแตก นี่ครับ นี่เห็นบ่ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ นี่คือวิธีเห็ดออกนะครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ นี่นะครับ นี่ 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 นี่นะครับ นี่ครับ นี่ เห็นบ่ เราก็จะเก็บนะครับเนาะ เราก็จะเก็บนะครับ เนาะ เบิ่งบรรยากาศไปนำรอบป่านะครับ ไฟบ่ไหม้ เพิ่นจุดไฮ่เพิ่นเอานะครับ อันนี้ เพิ่นจุดไฮ่เพิ่นเนาะ ไหม้บ่ดีนะครับ เพิ่นจุดเพิ่นก็ระวังครับ เอาพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับ บาย ปูนปูน